สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Pixelmon World นั่นเองนะคะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เกี่ยวกับ Minecraft Pokemon นั่นเองนะคะถ้าเกิดนะคะ ใครที่ชอบเล่นโปเกมอนนะคะ ก็มาเล่นกันเซิร์ฟนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถมาเจอพี่ขวัญได้ด้วยนะคะ โอเค โอ้ยน้องรุมนะคะ ตอนนี้น้องๆนี่รุมกันตึมเลยนะคะ โอเค ส่วน part นี้นะคะ ขวัญก็จะมาทำการสร้างบ้านกันที่นี่ดีกว่านะคะ เพราะว่าไหนๆก็มีบ้านแล้วนะคะ เราก็จะสร้างบ้านให้ดูสวยงามหรูหรูหราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านพี่ขวัญกันดีกว่านะคะว่าบ้านพี่อยู่ตรงไหนนะ โอเค ตอนนี้เด็กนี่มาเต็มแล้ว <laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านกันดีกว่า เราจะพาไปทางที่บ้านเรานะ โอเค มาถึงที่ spawn คือตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เรามาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้นะคะ ทาวสีนั่นเองค่ะ โอเค คลิกไปเลยค่ะ ก็รอแค่5วินาทีเท่านั้นเองนะคะ โอเคมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น town นะคะ เป็นเมืองนั่นเอง โอ้โห พี่ขวัญครับขออยู่บ้านด้วยสิ เดี๋ยวผมให้ <laughs> ให้อะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปถึงบ้านขวัญกันดีกว่านะคะ บ้านของขวัญอยู่ที่ซอย101นั่นเองนะคะ โอเค นี่ยังไม่ถึงนะคะ ยังอีกยาวไกล <laughs> บ้านเรานี่ลึกเหมือนกัน ก็ถ้าใครที่จะซื้อบ้านแถวถนนสีแดงนะคะ ก็คือจะพื้นที่จะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ งบอาจจะยังไม่มีเยอะขนาดนี้ก็ซื้อแบบถัดๆไปได้นะคะ ก็จะมีตามหลายๆโซนแบ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อันนี้ซอยเท่าไหร่แล้วเนี่ย ซอย97นะคะ ซอย101อยู่ไหนอ่ะ101ของหนูอ่ะ ถึงบ้านหนูหรือยัง เอ๊ะ โอเค ถึงบ้านขวัญแล้ว <laughs> เด็กเต็ม นี่นะคะ ก็คือซอย101นะคะ ก็เป็นซอยของ KNcrazy เลยนะ <laughs> อย่างโหดอ่ะ โอเค ก็จะมีน้องๆอยู่ที่บ้านนะคะ มาประชุมอะไรกันสักอย่าง สวัสดีกล้องหน่อย <laughs> น้องๆเต็มเลย <laughs> พี่ขวัญผมขออยู่บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยทำงานทุกอย่างเลย <laughs> อ๋อ ตอนนี้ถ้าเรื่องการอยู่บ้านนี่ยังน่าจะยังไม่ได้นะคะ ไว้ก่อนนะคะ เรื่องการอยู่บ้านนี่มันเดี๋ยวพี่ไว้ <laughs> ทำบ้านเสร็จก่อนแล้วกันนะ ยังรับคนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกค่ะ เรื่องการอยู่บ้านเนี่ยนะ โอเค นี่ก็เป็นโครงบ้านที่เราทำไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้องๆเขาตามติดชีวิต KNcrazy มากเลยนะ ก็อาจจะลำบากสำหรับการสร้างบ้านนิดหน่อย ไม่นิดอะเยอะเลย <laughs> น้องแบบตามติดเลยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ น่ารักน่ารัก เด็กๆมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้ง หนูจะไม่บ่นอะไร <laughs> หนูจะไม่บ่นอะไรด้วยนะ โอเค เราจะทำเป็นไม้อันนี้นะคะ เยี่ยม แล้วก็ เดี๋ยวนะ มีขวัญทำบันไดไปหรือยังนะ บันไดมีรั้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าบันไดทำไปหรือยัง บันไดไม้เบิร์ดน่าจะยังไม่มีนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นบันได อ๋อ เป็นบันไดไม้โอ๊กถูกแล้วเนาะ อ้าว ตายแล้ว ค้าผิดไม้อะ มันต้องเป็นไม้โอ๊กสิ ว้าว 64 กันเลยทีเดียว เยอะมาก โอเค อ๋อ ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ โอเค ได้มา รั้วของหนู รั้วอยู่หนใด <laughs> ใครเราจะรู้ 1 2 3 3 แล้วกันค่ะ โอ้โห เด็กเพียบ เพียบกันเลยทีเดียวนะ นี่คือแบบว่าเด็กได้มารุมกระชากรากถู KNcrazy กันเลยนะเนี่ย โห <laughs> ใครมาปล่อยโปเกมอนแถวนี้วะ ทำไมต้องโหด โอเค รู้สึกขวัญจะสร้างเกินไปหรือเปล่า หรือว่าไง อาจจะไม่เกิน แต่สร้างผิด <laughs> ทุบออกสิคะ อาจจะอะ อ๋อโฮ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  <laughs> ตอนนี้ที่เด็กเพียบค่ะ เด็กเพียบ เดี๋ยวขอพื้นที่ในการสร้างบ้านนิดนึงนะคะ ขอสักนิดนึงนะ สักนิดนึงนะจ๊ะเด็กๆนะ ไว้ โอเค ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ชิดกันตรงนี้เลยนะ เป็นหลังคาแบบว่าหน้าบ้านสวยงามมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้ง โอเค มันจะมีคนแบบถ่ายคลิปไว้ไหมเนี่ย ติดตามสารคดีสัตว์โลก ไม่ใช่ ติดตามสารคดี KNcrazy สร้างบ้านอะไรเงี้ย <laughs> สารคดีด้วยนะ <laughs> ยังโหดอะ ใครโยนอะไรมา สักอย่างก็ไม่รู้เยอะแยะ โอเค ตรงนี้นะคะ แล้วก็ <laughs> โอ๊ย รู้สึกปวดหัว <laughs> จะทำยังไงให้พวกเด็กๆนี่มันหายไปจากชีวิตฉันเนี่ย <laughs> จะทำยังไงล่ะ ให้พวกเขาหายไปจากชีวิตฉันเนี่ย ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยสินะ ฉันเสียใจน่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น่าจะไม่มี FC เขาขึ้นมากวนละมั้ง เพราะว่าขวัญนี่แบบว่า ปิดแล้ว โอ้ แล้ว มาแกล้งฉันทำไมเนี่ย เดี๋ยวฉันตีเรียงตัวเลย เดี๋ยว มีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะคะ โอเค เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึง ถึงมันจะดูไม่ค่อยเหมือนบ้านก็เถอะนะ อย่างน้อยก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนิดนึง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พวกคุณเข้าไปรุมพี่ขวัญอย่างนี้ สร้างบ้านไม่ได้สิคะ ก็จริงนะคะ อันนี้ก็ถูกของน้องเขาเลยนะคะ ว่าสร้างไม่ได้จริงๆ สร้างยากมาก ให้ตายสิ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย โอเค โอเคนะคะ ตอนนี้ขวัญก็ทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มาแอบสร้างตอนที่น้องๆไม่อยู่นะคะ <laughs> ก็คือมันถึงจะสร้างเสร็จนะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะ น้องๆแบบอยู่แล้วสร้างไม่เสร็จนะคะ ก็คนจะอยู่เยอะมาก แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ขวัญนะคะ อย่าลืมนะ อยู่ที่ซอย101นะคะ นี่วิ่งมาดูซอยกันอีกรอบนะคะ ก็อยู่ที่ซอย101 เป็นซอยของ KNcrazy นะคะ ติดถนนแดงด้วยนะคะ ก็เป็นถนนเส้นใหญ่นั่นเอง ใช่แล้ว โอเค มาดูกันดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ แปลงผักผลไม้ที่พี่ขวัญปลูกไว้เนาะ โอเค มาดูบ้านกันดีกว่า บ้านแบบโคตรกากอะ ไม่มีเลยเลยดูดิ มีแค่ที่นั่งธรรมดา น่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง มีกล่อง บ้านโคตรโล่งอะ ตอนแรกกะว่าน่าจะทำชั้น2อีกมั้ง ก็ไม่แน่ใจนะคะ คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ก็เลยก็มีแค่นี้ <laughs> แม่โคตรกากเลย โอเค มาดูทางนี้นะคะ ทางนี้ก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำของเรานั่นเอง เป็นแบบดูดิ สวยปะล่ะ <laughs> สวยหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเรากด F1 ให้ดูแบบสบายๆ ก็จะเป็นบ้านแนวๆนี้นะคะ ก็ว่ายน้ำได้ ก็มีเด็กๆมาตามอีกแล้ว เช่นเคยนะคะ คือตอนนี้พี่ขวัญถ่ายตอนตีหนึ่งนะ ก็ยังมีน้องๆเล่นอยู่นะคะ ยอดมาก โอเค นี่ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ ก็คือบ้านก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเลย หลังบ้านดูต้นไม้ <laughs> โอเคนะคะ นี่ก็เป็นบ้านของขวัญนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ <laughs> ดูแบบเล็กๆ ไม่ดูหวือหวาใหญ่อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ก็น่าจะได้อยู่เนาะ ไม่รู้จะสร้างยังไงดีอะคิดไม่ออกนะคะ ก็จะเป็นบ้านประมาณนี้ แต่ดูของคนอื่นเขาสิ โอ้ยอลังการงานสร้างมากอะบ้านของแต่ละคนแบบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แค่นี้แหละ โอเค เนี่ยก็เป็นโซนบ้านของขวัญนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ เซิร์ฟนี้นะคะ ก็สามารถมาเจอพี่ขวัญได้นะคะ ก็จะเล่นแบบ สักวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะประมาณนั้น เราก็จะถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ